บาทแม่ให้ตังไปโรงเรียน60 บาท แล้ว
แล้วเนาะ
ใช่
อันนี้100ครับ อันนี้พี่เอาให้ อันนี้พี่เอาให้หนูไปโรงเรียน
ไม่เอา
ทำไมไม่เอา
ให้พี่ช่วยซื้อสาหร่ายอยากกลับบ้านบ่อยๆไม่เอา
ไม่พี่ให้หนูแล้วก็อันนี้หนูก็ไปขายเหมือนเดิม นี่หนูก็ไปเลาะขายเหมือนเดิม
ไม่เอาหนูอยากกลับบ้านไวๆแล้วอยากได้ขายของหมดไวๆทั้งหมดนี่
หมดนี้เท่าไหร่นะ อันเท่าไหร่นะเมื่อกี้ พัน
หรือว่าอันนี้อย่างเดียว
หมดเนี่ย
1,780
1,780โอเค
เสียงบู1,780เอาเงินสดแล้วขอบคุณค่ะ
ข้อยบ่เคยกินแหน่
โอเคนะ ถ้างั้นเอาอันนี้พี่ให้ จะไปไหนวันนี้
ก็ไปรอแม่ในเซเว่นแล้วก็กลับบ้าน
อ๋ออันนี้เหลือแล้วก็เข้าหนูเข้าเซเว่นนะแล้วก็เอาไปซื้อที่โรงเรียนนะ100โอเคสู้ๆนะครับ ครับผม ตื่นมาฟ้าใหม่พี่น้องเนาะ เจอกันอีกแล้ว สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ยกับสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุขูสู่คนคือเก่าพี่น้องเนาะบ่ว่าอยู่ในและก็ต่างประเทศพี่น้องก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทอง บ้านนามื้อนี้มาโปอยู่ช่องนี้นะพี่น้องเนาะ เมื่อคืนนี่ก็พักอยู่นี่แหละรีสอร์ท อ่านมาได้เนาะ
อนัน อนันตยา
อนันตยา
รีสอร์ท
อนันตยารีสอร์ท โอเคพี่น้องเอ้ยบ่เตียงอ่านภาษาอังกฤษบ่ได้ ภาษาลาวนี่ใครนี่เนาะ เอาสบายดีน้องเมฆ
สบายดี
เป็นไงนอนหลับอยู่บ่เมื่อคืน
หลับอยู่
ป้าเจ้า
นอนไวเลยเมื่อคืน
อ้ายโดนรับปานตายเมื่อยพี่น้องเอ้ย
นอนแต่9 โมง
เนาะทั้งเจ็บหัวเจ็บหยังผู้ พลอย ขี่รถมาไกล
เมื่อยเนาะเพลียนะ
เมื่อยเนาะ เห็นบ่ขนาดน้องนั่งมาชื่อก็ยังเพลียคิดเบิ่งนั่นแหละ อ่ะเป็นไงฮะ นั่งอีกแล้ว อ๋อบัดดีนะครับเด้อ กลับป้าได้มื้อนี้ พี่น้องเอ้ยเนาะ นี่แหละพักอยู่รีสอร์ทนี่แหละพี่น้องเนาะ พอดีทาง ป้าเบิ้มเพิ่น อันน่ะเช่าห้องให้พี่น้อง3ห้อง ห้องละ 1,200 ป้าโธ่
มาเริ่มมาเริ่ม
ให้กินยังนี่
ท่านกินข้าว
กินขนมอีกแล้ว สบายดีก่อนลูกสบายดีถ่ายคลิปอยู่บ่
มา2 บาท
ป้าโธ่ คักอีหลีนี่ ได้การใช่แบบนี้ ขายยังอีนาง
สาหร่าย
ต่อบ่
ฮะ
กินข้าวอยู่นี่ ทานอาหารก่อนไหมคะ ข้าวก่อนบ่จังไป
บ่ฮู้บ่รู้เลย
เอาบ่รู้
เอาแค่เก้าอี้มาก็ได้เก้าอี้มานี่ก็ได้ครับไม่เป็นไร
อ่ะ เอามาห่อนึง
เอารสเลยค่ะ
เอาไม่เผ็ดอ่ะตัวไหน
อันจักบาทอีนาง
3 อัน 100อันเดียว 40 บาท
มัน 100อันเดียว 40
โอ้3 อันเช้าบ่เฮ้ยบ่ใช่3 อันเช้า3 อัน 100 บาท แซ่บอยู่บ่ลูกล่ะ
แล้วก็เอาจ่ายอีก
อร่อยไหม
เท่าไหร่
อร่อยมีรสดั้งเดิมแล้วก็รสบาร์บีคิวค่ะ
แล้วก็เอามาเลยสามอัน
รสดั้งเดิม
อันนี้รสบาร์บีคิว
เพิ่ม
อันไหนไม่หวาน
60
อันไหนไม่หวานอันนี้
อันนี้เป็นรสบาร์บีคิว
รสบาร์บีคิว
นี่รสไม่เผ็ดที่ลูกชาย
อันนี้
มันเป็นรสธรรมชาติอะค่ะ
มาไทยหลายวันแล้วขี้ไคลยังไม่หลุดเลยลูก
ธรรมชาติ
เย้
ขี้ใครยังไม่หลุด
นี่ก็รสดั้งเดิม
ขี้ตะไคร้ยังไม่หลุดเลย มันยังเขียวปื้อๆอยู่เลยเนี่ย
นี่น้องรับมาขายเองเหรอ
ใช่
หาเงินไปทำอะไรเนี่ย
เอาเงินไปโรงเรียนแล้วก็ไปซื้อนมให้น้องแล้วก็แบ่งให้แม่
เอา เหรอ
โอ้
อะไรนะเอาใหม่เอาใหม่
แบ่งให้แม่ด้วย
เอาเงินไปโรงเรียนแล้วก็เอาไปซื้อนมให้น้องเอ้ยซื้อนมให้น้องอันนี้เป็นของแม่
หนึ่งช้อน
อันนี้เป็นของแม่อ๋อมาขายแล้วเอาตังค์ไปให้แม่อย่างนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อหนูชื่ออะไรครับ
เด็ก
ชื่อจีจี้
จีจี้เข้าโรงเรียนชั้นไหนแล้ว
ป.5
ครับป.5
อยากนั่งได้
อ๋ออายุกี่ขวบแล้วครับ
11แล้ว
11 ขวบแล้วเหรอ อ๋ออันนี้สวัสดี FC พี่ก่อน พี่เป็นยูทูบเบอร์มาจากเมืองลาวนะ รู้จักไหมยูทูบเบอร์รู้จักไหม
รู้จัก
ไม่รู้จัก YouTube เหรอ
รู้จัก YouTube แต่
เนี่ย อ๋อโอเคโอเคหนูเคยดูไหม YouTube ช่องของคนลาว
ไม่เคย
ไม่เคยดูสักช่องเลยเหรอ ของคนไทยเคยดูช่องใครบ้าง
คนไทยเหรอ
ยกตัวอย่างเช่น
ก็มี SPD No 1
อ๋อดูนู่นหนุ่งเลยเหรอ
เกะกะสไลเดอร์
อ๋อโอ
แล้วก็อย่างอื่นก็จำไม่ได้แล้ว
้ มีแต่ดูตัวท็อปๆเลยเนาะ ดูของพี่บ้างนะ
เตียงทอง Channel
<laughs> โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ช่วยเนาะ
ดูพี่เขา จะได้เห็น
อ๋อ
พี่เอาไปครบแล้ว3 อัน เอาไปครบแล้ว
ครบอันนี้เขาจ่ายยังอันนึงอ่ะ
อันนึงจ่ายแล้ว
จ่ายอันเดียวเพิ่มอีก60 บาทเอามาอีกอันนึง
นะช่วย รสดังเดิมอร่อยไหมเนี่ยลองชิมดูก่อน
จะพูดอะไรเพื่อนๆเหรอ
หนู ไปโรงเรียนวันใช้ตังค์วันเท่าไหร่ครับ
ไปโรงเรียนเหรอ
ใช้ตังค์
60 บาทแม่ให้ตังค์ไปโรงเรียน60 บาทแล้วก็เหลือตังค์จากโรงเรียนแล้วก็30 กว่าบาท
เหรอ วันนี้กินข้าวยัง
ฮะ
วันนี้กินข้าวยัง
กินแล้ว
บ้านอยู่ที่ไหนอ่ะ
ซอยหนึ่งทับหวาน
เกิดอยู่ที่นี่เลยเหรอ
คะ
หนูเกิดอยู่ที่นี่หรือว่า
เกิดที่สุพรรณบุรี
อ๋อบ้านที่สุพรรณ บ้านน้องปลา
ภาคอีสานได้บ่
พูดอีสานได้ไหม
ไม่ได้
ว่าไทยแต่ใครนี่บ่
ต้องเป็นอีกคนนึงเป็นหลานแม่หนูเขาพูดอีสานได้เพราะว่าพ่อเขาเป็นคนอีสาน
ติดต่อ
โอเค วันนี้ขายได้บ้างครับ ขายได้เท่าไหร่แล้ว
ไม่รู้เอามา60 อัน
นี่รับมาเท่าไหร่
ไม่รู้เหมือนกันแม่รับมาให้ค่ะ
หมดไหมวันหนึ่งหมดไหม
บางวันก็หมดอันนี้ไม่ใช่บางวันก็ไม่หมด
ขายหมดเนี่ย แม่ให้ตังค์เท่าไหร่
ไม่ได้ให้แต่ว่าอยากกินอะไรก็บอกแม่
อยากกินอะไรก็ขอแม่ซื้ออย่างนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
โอเค
แล้วแม่อยู่ไหน
แล้วหนูชอบกินไหมเนี่ย
กินบ่อยแล้วอ่ะ
อ๋อกินบ่อยแล้วกินน้ำไหม เดี๋ยวพี่ซื้อให้กินกินไหมไม่กินกินข้าวไหม โอเค มาพี่น้องเลย ออกขายตั้งแต่กี่โมงถ้างั้นวันธรรมดาก็ไม่ได้มาขาย
วันธรรมดาไปโรงเรียนแล้วก็มาขายตอนเย็น
อ๋อ ขายตอนเย็นเอา โอเค
นี่ไงอัน
อันนี้ของ
พี่เขาเอาออก
เอาออกแล้วเหรอ
อยากกินตอนไหม
โอเค
ครบเลยครบแล้ว เพิ่มอีก60กับพอดี
ตอนนะ
ไหน
3 ถุงเด้3 ถุง 100
บอกแล้วอ่ะ
เดี๋ยวแม่เอาให้ลูก
อันนั้นก็จ่ายต่างหากแดดนี่จ่ายต่างหาก อันนี้100
อันนี้จ่ายไปเลย
อัน40พี่ก็จ่ายแล้วเนาะ อันนี้100ครับ อันนี้พี่เอาให้ อันนี้พี่เอาให้หนูไปโรงเรียน
ไม่เอา
ทำไมไม่เอา
ให้พี่ซื้อสาหร่ายอยากกลับบ้านเลย
อะไรนะ
ให้พี่ช่วยซื้อสาหร่ายอยากกลับบ้านบ่อยๆไม่เอา
ให้พี่ช่วยซื้อสาหร่าย หนูอยากกลับบ้านไวๆอย่างนี้เหรอ
ให้เฉยๆก็ไม่เอาหรอก
ไม่เอาเหรอ ก็พี่ให้เนี่ย500อ่ะทำไมไม่เอา
แต่ว่าให้หนู
พี่ไม่ได้ซื้ออ่ะ
มัน100 เดียว
ฮะ ไม่พี่ให้หนูแล้วก็อันนี้หนูก็ไปขายเหมือนเดิม นี่หนูก็ไปเลาะขายเหมือนเดิม
ไม่เอาหนูอยากกลับบ้านไวๆแล้วอยากให้ขายของหมดไวๆ
เป็นส้มโอก็มีนะคะส้มโอเมลอนฝรั่ง
อืมอยากขายของ
อยากขายของหมดไวๆ
อืม
นะ
ยังเอ้ย
ผลไม้
มักไหมบ่
ค่ะ
พุ่นละถามผู้หญิงผู้ยาเพิ่น ผม
มีหลายอย่างนะคะทำมาใหม่เลยสดๆนะคะ เป็นมะละกอแตงโมฝรั่งเมลอนก็มีค่ะแล้วก็จะมีแก้วมังกรมีเสาวรส
ค่ะ
แล้วก็มีแตงโม
เลยแบบนี้
ขายเท่าไหร่ครับ
จะเป็น3 อัน 100รวมได้ค่ะแล้วแต่ชอบเลย
โอเค เอา
แล้วก็จะมีแก้วมังกร
ได้
มะละกอก็ได้
เขาเป็นคนดังทำไมจำ
เป็นคน
เอามะม่วง
ไม่ได้
มะม่วงอันนึง
มะม่วงนะคะ
มะม่วงหนึ่ง
เหลืองๆจะได้อร่อย
จ้ะนั่นแหละ
โอเค
กรอบ
แล้วก็เอาอะไรแคนตาลูปเหรอ
อันนี้จะหวานนะคะ
ฝรั่งไหมหรือเช่นกัน
ฝรั่ง
ฮะเอาแล้วแต่จะ
ฝรั่งกับแฟน
ฝรั่งแล้ว
ฮะ
ฝรั่ง
ฝรั่งได้ค่ะ
เอาฝรั่ง
สีดา
คุณครับล้างแล้วนะคะทานได้เลย
โอเค จ้ะ
คุณค่ะ
ครับผม <laughs>
มาเรื่อยๆ
เอาตังค์ให้เขาไม่เอา
จ้า
เดี๋ยวอีละบาน อีละอีนาง
ในนี้มี28ถุง
28ถุง โอ
มาดูอ่ะ
้ โอ้บ่เอาแล้วไอ้สิเมื่อแล้ว
เมียเร็วแท้
ฮะ
เมียเร็วแท้
เมื่อแล้วเบิดเงินแล้วเนาะ
เฮ้ย
โอ้ไม่เอาจ้ะ
อุดหนุนกันไป
ไม่เอาจ้ะ
ไปใส่อยู่บ้านเฮาเท่ๆ
ฮะ บ่มัน ใส่สินทะเลแต่ว่าสุดนั่น
โอ้ยใส่หน้าเวทีหมอลำกะเท
บ่
บ่มี
หาแนวเว้า
จะลงน้ำหน้าอะไรป่ะ
ใส่น้ำหน้าได้บ่
ได้คือเขา
ได้คือเก่า
<laughs>
<laughs> โอ้ย
ได้เสมอ
ถ้าเธอต้องการบ่
อืม
อ๋อ
แล้วแต่มัก
ได้แล้วครับไอ้
ครับผม
จักจะเอาไปใส่ ขอบคุณหลายๆนี่แค่หมดแดงพ่อโอ้ย
ใส่แง่ให้หมดแดง
นี่แหละหมูแดงกัด
หาเนี่ย เว้าเนาะเจ้าก็ได้ ครับครับขอบคุณครับผม
ครับผม
วัดเกียรติชายบ่ได้บ่
นะ นะนี่นะ
เออดีๆนะ
มาถ้างั้นนะพี่จะช่วยอันนี้สัก อันนี้เท่าไหร่เนี่ยอันนี้เท่าไหร่ประมาณ
ต้องคิดก่อน
เอาตังค์ให้ไม่เอาแต่ว่าจะขายหมดเร็วๆ
ใช่อยากกลับบ้าน
อยากกลับบ้านเร็วๆอย่างนี้เหรอ อ๋อถ้าไม่หมดไม่กลับได้ไหม
ไม่หมดก็ต้องขายให้หมดเพราะว่าจะได้มีตังค์ไปกินแล้วก็อาบน้ำ
ก็นี่ไงพี่เอาให้พี่ไม่เอาของด้วยอ่ะ
ไม่เอา
200เอาไหม
ไม่
อ้าว
นะ
ทำไมเป็นแบบนี้ พี่เอาให้ฟรีๆนะหนูไม่ต้องเสียของด้วยเนี่ยทำไมไม่เอาอ่ะ
ไม่อยากได้หนูอยากกลับบ้านไวๆไม่อยากขายของหมดเย็น
หนูอยากขายของ
อยากขายของ
ใช่เพราะว่าไม่อยากขายของหมดดึกเพราะว่าขายของหมดดึกแล้วก็ไม่ได้
อ๋อ
ถ้าพี่ไม่เอาของมันไม่หมด
เล่นกับเพื่อน
อ๋อถ้าขายหมดดึกแล้ว
ก็คือ
ไม่มีเวลาไปเล่น
กลับบ้านแล้วก็อาบน้ำนอนเลย
ก็ดีนะไม่ต้องไปเล่น
อุ้ย
<laughs> ไปเล่นทำไมอะ
มันเบื่อ
ฮะ
จริงไหม
เบื่อ
นั่งลุก
อ๋อก็เลยอยากไปเล่น วันนี้ได้กี่อันแล้วขายได้กี่อันแล้ว
เยี่ยมเลยเอ้ย
เพิ่งได้ถ้ารวมกับอันนี้ก็ได้แค่7 อัน
ได้7 อันโอเคไม่เป็นไรหนูไล่เนี่ยถุงเนี่ยมันเท่าไหร่
ในอันนี้มี20 ห่อ
เอา20 ห่อไล่มาเท่าไหร่ ไล่มา <laughs> โอ้ลาประชมได้เมื่อยเลย
ไล่ไป
คิดมาโอ้ย ขอโทษเลยนะ
สมัคร
ไล่มาว่ะ คิดมาเลยเท่าไหร่เนี่ย
ไล่มา
ห่อเนี้ย
20 800
800เลยเหรอ โอ้โห
200 300 4 5 6มี600ไม่ใช่
อัน มีแค่ในตะกร้านี้
ก็
อันก็น่าจะหมดไวอยู่มั้งเนาะใช่ไหมที่ช่วยถุงเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เลย
เพราะว่าคน
300
บางเพราะว่ามันมีคนขายเยอะคนขายเหมือนกัน
คนขายเยอะ
400 500
พูดแบบนี้อยากกลับแล้วใช่ไหมเนี่ย
600
โอ้โหจะกลับตอนนี้เลย แล้วจะ
600 อยู่
ไปไหนอ่ะ
600แล้วก็เอามาเพิ่มอีกอันหนึ่งก็เป็น700
เท่าไหร่
600อยู่นั่น
600ป่ะ อ่ะไล่เบิ้งดีๆ
680เอา3 ห่อร้อยนะ1 2 3เนี่ย3 4 5 600เอามาเพิ่มอีกอันหนึ่งก็เป็น700
เอามาอ่ะหนูคิดก่อน อ่ะหนูคิดดูก่อนอ่ะ นับดูก่อน
แกะออกก็ได้
แกะดูก่อน
แยก3
นับดูก่อน
แยก3 ถุงร้อย3 ถุงร้อย
680
680
ใช่
แต่ว่าอันนี้ไงที่มันได้800เพราะหนูคิด40คูณ20
เป็นห่อ
นับเอาเนี่ย
600
นับเอา3 ถุงร้อย3 ถุงร้อยเนี่ยที่แบบหนูขายเนี่ย
680 บาท
680 นับ
เพราะในนี้หนูเอา40คูณ20ไงมันเลยได้800
โอเค งั้นอันหนูใส่อีกอันนึงเป็น700ใช่ไหม
ใช่
700เอานับมาอีกอันนี้3 อันร้อยอ่ะ
100 800
ที่แบบหนูขาย
900 940
900
940 ไม่ใช่ไร นี่
เอามานี่ก่อน
นะคะ
ก็ตีไปว่า900
อันนี้เท่าไหร่700
700
800
900
900
คุณสลายเท่าไหร่
1,000 1,100
1,100
1,100
อันนี้ 1,200
1,200
1,300
1,300 1,400 1,500 1,600 1,700
1,780
1,780
1,700 1,780เลยเหรอ โอ้มัน
มีรถเหรอดิ
ไม่เดี๋ยวนะเดี๋ยว หนึ่ง หนึ่ง เดี๋ยวสอง 1,780
ลดให้เหลือ 1,700ถ้วนก็ได้
1,700ถ้วนก็ได้
80หักออกไปแล้ว
ทำไมไม่เอาอ่ะ
เดี๋ยวค่อยบอกแม่ก็ได้
แม่ไม่ว่าหรอก
ไม่เอาไม่ด่า ไม่จะได้ไม่หนูไม่เอาไปขายต่อเลยเหรอกลับบ้านไปแล้วไม่ว่าเหรอ
แม่ว่าแม่ดีใจด้วย
แม่
ไม่ดีใจ
ว่า ทำไมแม่ได้สงสัย
ไปรับมาขายต่อเหรอ
ไม่ค่ะก็คือ
แล้วหนูขายหมดเร็วแม่ไปขายใหม่
ขายหมดแล้วก็กลับบ้านเลยแม่จะถามว่าจะเอาเพิ่มไหมแต่หนูไม่อยากเอาเพิ่ม
ไม่เอาไปสักหน่อยเหรอช่วงบ่ายๆเขากลับ ไม่เอาไปสักหน่อยเนี่ย2 4 6 8 10
ให้คนอื่นกินบ้าง
สักประมาณเนี้ย เอาไหม
ไม่รู้
ไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวนะเดี๋ยวนับดูก่อน
ถ้าสมมติพี่เหมาหมดเลยหนูก็จะนั่งรถสองแถวไปป้อมชัยพฤกษ์แล้วก็โทรบอกแม่ให้มารับ
ป้อมชัยพฤกษ์ที่ไหน
ตรงนี้
พี่จะกลับกรุงเทพ ทางผ่านไหม
ไม่ผ่าน
ฮะ ไม่ผ่านอ๋อ คือว่านี่ว่าทางผ่านแล้วกลับกับพี่ก็ได้พี่จะแวะไปส่ง แล้วก็จ้างค่ารถมา หนูนั่งสองแถวเท่าไหร่ เดี๋ยว มีถุงไหม มีถุงใช่
เอาใส่ถุงนี้
ฮะ
ใส่ มันต้องใส่ถุงนี้อ่ะ
ใส่ถุงนี้ เดี๋ยวลูกร้อย
นางลองเบิ่งเอ้ยขายเลย
หนูใส่ถุงนี้ก็ได้เพราะเท่าไหร่นั่นคะ
ไม่เป็นไรไม่ต้องแกะก็ได้มันแล้วไม่แกะก็ได้
เท่าไหร่นะข้างหลังพอละ
ฮะ อ๋อ
กีฬาซื้อบ่ ได้
ไปพี่น้องเลย ตายบาทนี่เนาะ กี่ว่าสิเอาจัก400-500ว่าสิเอาซอยอีหละเพิ่น หนูกลับนี่จะไปไหนนะ
คะ
หนูกลับมันเนี่ยจะไปไหน
ถ้าสมมติหมดแล้วก็โทรบอกแม่ให้มารับแล้วก็ไปรอแม่ในเซเว่นป้อมชัยพฤกษ์
อยู่นี่
กลับเลยเหรอหนูไม่ได้เอามาขายอีกใช่ไหม
ไม่ ก็คือกลับเลยเพราะว่าของหมดแล้วผมถ้าจะเอามาขายอีกแม่ต้องไปรับอีก
อ๋อ
เด็กดื้อ
แต่หนู
บ่
โอ้ย พี่ก็ไม่มีตังค์ด้วยสิทีนี้ นับดูสิพี่จะว่าจะช่วยสัก1,000เออเพราะว่ามันบ่ไหว พี่จะช่วยสัก1,000ก็ได้ อันนั้นเท่าไหร่
608
ก็นับรวมกันนั่นแหละ
700
อ๋อตรงนั้น
แล้วก็800
ไอ้ยืด
900 1,000 บาท
1,000 บาทก็เหลือแค่นี้
อืม
ประมาณช่วงบ่ายหมดไหม
นี่
แต่ก็หมดอยู่ดอกนี้
กินเบิ่งก่อน
เพราะกลัวพี่กลัวไม่มีตังค่ารถกลับบ้าน รู้ไหมว่าพี่กลับที่ไหน
กรุงเทพ
ไม่
อ๋อยัง
กลับลาวดูไปดูป้ายทะเบียนรถพี่สิ ดูป้ายทะเบียนรถพี่
ไปเบิ่ง ให้เบิ่งก่อน เบิ่งไปจังหน่อย เช้า หูปาก โอเค
เหนื่อยเลย
สั่งเลยค่ะ
อ่ะโอเค อันนี้รถดั้งเดิมใช่ไหม
ใช่ดั้งเดิมหมดเลย
ดั้งเดิมหมดเลย โอ้ยเนาะ อีละคำแพง นี่ก็บักลายได้พี่น้องเลย จักสิไปกินได้เบิดบาดนี่
รีบแข็ง
เอาถ้างั้นพี่ช่วยนี่1,000แล้วพี่เอาให้นี่100เอาไหม
ฮะ
อันนี้มีพี่ช่วย1,000
แล้วพี่ก็ให้หนูมาอีกเลย
แต่พี่ ให้ต่างหาก100
เอาก็ได้
โอเคไหม เอาก็ได้ อันนี้ก็หมดอยู่มั้งเนี่ย หมดอยู่ใช่ไหม
เดินไปก็น่าจะหมด
หมดอยู่ดอกมันเหลือไม่เยอะเท่าไหร่ เหลือ
แต่มันเป็นไม่รู้ว่าจะหมดตอนไหนไงเพราะว่ามันมีคนขายแบบนี้เยอะ
เยอะไหม
เยอะ
อ๋อ หมดอยู่วันอาทิตย์อยู่คนเยอะอยู่
ไอ้นางเนี่ย
มา พี่น้องเลย
พี่มีโทรศัพท์หลายเครื่องจัง
หลายเครื่องพี่ถ่าย YouTube หนูมีสแกนไหมล่ะ โอ้สแกนนี้ก็ได้เลย อ๋อมีสแกนด้วย <laughs> อะเลาะอะไรอะเลาะอะไรอยู่ <laughs> นี่แต่เอาไว้ดีๆแล้วจะมันมุนนั่นแหละ
ถอยนะ
เอาไว้
ไม่น่าเออ
ถอยน้อง
เอาก็ได้แต่บ่ให้มันมุน เบิ่งคือสิผืดอมหมดนี้เท่าไหร่นะ
ทั้งหมดนี่
อันเท่าไหร่นะเมื่อกี้พัน
หรือว่าอันนี้อย่างเดียว
หมดเนี่ยหมดเนี่ย
1,780
1,780โอเค
ขอดูสลิปด้วยนะคะ
เอาหนังสลายกรุงเทพ
อ่า
ได้ของฝากแล้ว
โอเคไหม
นางสาวจึงสุริเสียงบูรพัน780เอาเงินสดแล้วขอบคุณค่ะ
พ่อบ่เคยกินเลย
โอเคนะเก็บใส่ถุงมาเลย <laughs> โอ้ยหลาว
แต่หนูไม่รู้เลยว่ามันจะใส่ซอง
หืม
จะใส่ซอง
เออก็พอใส่เนี่ย
ดีใจไหม
โอเคไหมหมดเนี่ยหมด
หนูเพิ่งเจอครั้งแรกที่
ครั้งแรกเลยเหรอ
เหมา หมด
ขนาดนี้ใช่ไหม
เพราะปกติคนเขาจะเหมาแค่10
เคย
กว่าห่อ
อ๋อเคยเจอเยอะสุด10 กว่าห่อ
ใช่
อันนี้ทั้งหมดนี่กี่ห่อเนี่ย
ทั้งหมดนี่เหรอ
ใช่
ทั้งหมดนี่53 ห่อ
53 ห่อ ครึ่งร้อยเลยนะให้พี่เหมาหมดเลย โอ้แต่เอาใส่อันนี้ก็ได้แยกนี่ก็ได้หนูกลัวมันแตก โอเค50 กว่าห่อพี่น้องเลย บึ้งขึ้นหนาบูดหนาบึ้งอยู่ แต่ รถพี่ไม่มีน้ำมันกลับบ้านไปเข็นช่วยพี่ด้วยนะ ไม่มีตังค์เติมน้ำมันแล้ว <laughs> บาทที่นี่ เหมาหมดเลย โอเค ไม่ตกใจเหรอ กลับไป
ถ้าแม่ถามบอกว่าให้แม่เข้าไปดูช่อง YouTube นะ
เอาโทรศัพท์มาไหม
เอามาจะไม่มีเน็ต
โอ้ยทำไมไม่มีเน็ตอะทีนี้
ถ่ายรูปไว้ดิ เข้าไปดูว่าบ่าวเตียงทอง Channel ขึ้นเลย
บ่าวเตียง
ทอง Channel
เตียงทอง เอาโทรศัพท์มาไหมล่ะ
เตียงทอง Channel
แต่มันไม่มีเน็ต
ไม่มีก็ไม่เป็นไร ก็ถ่ายรูปเอาก็ได้เนี่ย
ว่า
ทำไมไม่มีเน็ตอ่ะไม่เติมอ่ะ
ยังไม่ได้เจอ
โอ้ยเนาะ
นี่ไม่ใช่โทรศัพท์น้องมันคือโทรศัพท์น้องไง
เนี่ย
เอามาคิดเลขเฉยๆยัง
อันนี้
แล้วก็เอามาโทรหาแม่
นี่ช่องของพี่แต่ว่า
ช่องปากยิ่งจัดการช้ายิ่งบานปลาย
เตียงทอง Channel แต่ว่า
คอเกตเกลือสมุนไพร
ตัวถ่ายนี่มันบ่แม่นที่เตียงทอง
ของแบคทีเรีย
หนูถ่ายรูปไว้ก็ได้
เตียงทองบ้านนา
ลาปัญหาจุ๊บจิ๊บ
ให้เบิ่งชื่อ
นี่เนี่ยตัวถ่ายหนูตอนนี้ช่องนี้
ให้เบิ่งแล้วก็เอาเมื่อ
ถ่ายรูปไว้เตียงทองบ้านนา
โทรศัพท์น้องเอ๋อะ
ถ้าแม่ถามก็บอกใครช่วยเหมาก็บอกว่าพี่เหมาน่ะช่วยอย่างเงี้ยเข้าไปดูช่องเนี้ย บอกว่า
เตียงทองบ้านนา
ใช่พี่ทำ YouTube มาจากฝั่งลาว แล้วหนูจะกลับยังไงทีนี้
เดี๋ยวนั่งรถสองแถวแล้วก็ให้แม่มารับ
อ๋อทางผ่านไหมพี่ จะกลับกรุงเทพนี่ผ่านไหม
ไม่รู้อ่ะเพราะหนูไปทางนั้น
เท่าไหร่ครับรถสองแถวเท่าไหร่ 10 บาท ถ้างั้นเอาอันนี้พี่ให้ จะไปไหนวันนี้
ก็ไปรอแม่ในเซเว่นแล้วก็กลับบ้าน
อ๋ออันนี้เหลือแล้วก็เข้าหนูเข้าเซเว่นนะแล้วก็เอาไปซื้อที่โรงเรียนนะ100โอเคสู้ๆนะครับ ครับผม ทีนี้
ถามไม่ได้
ขอบคุณนะคะ
ครับโอเค ไปบ๊ายบายวันนี้ ห่านไปแล้ว ไปบึ้มๆเลยพี่น้องเลย ตัว เหมาสาลาย ซอยอีหลาน้อยเพิ่น
แซ่บอยู่ได้หรอ
แต่ก็แซ่บอยู่ แซ่บ
เพิ่งจะกินมื้อนี้แหละ
แซ่บ
เก่าเห็นแต่
รสดั้งเดิมนี่ก็แซ่บ
ไอ้ทิดกิน
ไอ้ทิด
แต่พ่อเข่ายามใดแล่นใจแต่สาลาย
มันแซ่บอยู่
หากันกินมื้อนี้ล่ะ
นะพี่น้องเอ้ยหลายแท้หลายป่ะ53ห่อแล้วป่ะ เหมาช่วยเราเบิดเลย พี่น้องเอ้ย
ได้ของฝากทะเลแล้ว
อยากไปลิ้นนั่นแหละเนาะเด็กน้อย วันอาทิตย์เด้ เพิ่น
ไปยังไงก็นี้
ขายของเบิดก็อยากไปสินไปเที่ยวน้ำหมู่พี่น้องเอ้ยถ้าบ่เบิด ก็มี บ่ให้ไปว่าซั่นเนาะ
ผีมะม่วงให้เงินมันผีมะม่วงนะผีมะม่วง เอาเงินเห็นว่าผีมะม่วงเหรอ
มาพี่น้องเอ้ย อ้าวทูบ่ไหวกลับบัดนี้ บ่ไหวละเกี้ยงปัดตูดแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้ย ใส่เงินใส่คำดีโลนี่
เผ็ดเด้อ เผ็ดเผ็ด แซ่บ
อยู่
เผ็ดเด้อ
พัทยา คนบ่มีพี่น้องเอ้ยตอน กลางเว้นนี่มันฮ้อน เนาะ มันแดด ตอนแรงๆพุ่นแหละ
แม่น
อืมมองได้นะ
โธ่พา มาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งก่อน สักเล็กสักน้อยพี่น้องไอ้ฮอดแล้ว เนาะพัทยาแต่บ่ต้องว่าลงอาบน้ำแล้วบ่เตียงกินยาเบิด 4-5 เม็ดเมื่อคืนนี่ก็เมื่อเช้านี่ก็ใช้2เทื่อเลย บ่ไหวพี่น้องเนาะเพราะว่า เป็นไข้ เจ็บคออยู่ นี่แหละพี่น้องเอ้ยครับ ทั้งชาวใบเพิ่นทั้งตะทองก็มานั่งดิ้นนั่งหัวอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ยก็ สิกลับบัดนี้มื้อนี้วันอาทิตย์เมื่อคืนนี่ก็นอนอยู่นี่แหละ อยู่โรงแรมใกล้ๆนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะทางป้าเบิ้มเพิ่นซอยทางใหญ่เบิ้มเฮาแหละเพิ่นซอย 3,000 บาทพี่น้องเอ้ยค่า โรงแรมหรือว่าค่าบ้านพักนั่นแหละเนาะ ต้องขอขอบคุณทั้งใหญ่ๆเพิ่นใจดีหลายๆพี่น้องเอ้ยป้าเบิ้มเฮาเนาะซอยให้พักให้เซา แต่ก็บ่ได้มาเที่ยวมาเลาะได้ บ่เตียงว่าสิลงมาเลาะอยู่กลางค่ำคืนมาเลาะถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งบ่ไหวเมื่อยพี่น้องเอ้ย บัดชะละง่องอันนี้ก็สิเดินทางเข้าไปกรุงเทพแล้วก็สิไปขอนแก่นต่ออีก700กว่ากิโลผมจักสิไหวเด้อบ่ละจังใดก็จังว่ากัน ไปพอเตียงก็ขอจบคลิปแล้วก็ สิขอตัวเดินทางก่อนบัดนี้เนาะพุ่นแหละเข้ากรุงเทพเข้าไปเอาเครื่องเอาของในกรุงเทพแล้วก็ซัดนอกขอนแก่นต่อบัดนี้พี่น้องเนาะ ไปจะได้ก็ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมและก็ให้กำลังใจโดยตลอดมาและก็บ่ข้ามโฆษณาพี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุทุกคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ สำหรับคลิปนี้ ไปก่อนแล้วพัทยา โธ่พี่น้องเอ้ยเนาะ อากาศก็ดีอยู่พี่น้องเอ้ยดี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  น้ำก็เขียวกลางเว้นเนาะ งามอยู่งามอยู่พี่น้องเอ้ยทำ นั่นอยู่ป้าโธ่ เขียวชอุ่ม ไปบ๊ายบาย พี่น้องเอ้ยลาก่อนพัทยา